สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบี้บอยนะครับจากช่อง แมงกาบี้ฟิล์ม นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับแมงกาบี้ ก็จะมาบอกบุญนะครับเป็นสะพานบุญบอกต่อกันอีกทีนึงเนาะ นะครับซึ่งแมงกาบี้ก็เพิ่งได้ข่าวจากย่านี ที่โพสต์หน้าเฟซนะครับว่าพ่อก๊อฟพ่อของน้องต้นข้าว จะบวช ในวันที่สามสิบตุลาคมนี้นะครับทุกท่าน โอเคครับเดี๋ยวผมจะอ่านหน้าโพสต์ของ ย่านีให้ฟังนะครับ เฟซย่านีนี้ชื่อย่าน้องต้นข้าว ดวลเพลงชิงทุนนะครับ บอกบุญจ้าช่วงนี้ น้องต้นข้าวได้พักการแสดง ทีมงานและครอบครัว โดยย่านี ได้ถือโอกาส ช่องว่างนี้ จัดพิธีอุปสมบท ให้กับพ่อก๊อฟ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ย่านีและครอบครัว และเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระ ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหามิสุดมิได้ กำหนดพิธี ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาปลงผมนาค เวลา แปดนาฬิกา สามสิบนาทีนำนาคเข้าพิธีอุปสมบทณวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงวัดใต้ อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ทีมงานและครอบครัวมีความตั้งใจ ที่จะจัดงานแบบเรียบง่ายหากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนเพลง ที่ว่างเว้นจากภารกิจอื่นใด สะดวกที่จะเดินทาง ยากใคร่ขออนุญาต เรียนเชิญ ร่วมอนุทโมร่วมอนุโมทนาในครั้งนี้ตามวันเวลาสถานีดังกล่าวค่ะ อ่ะโอเค นะครับ เอฟ ซี ก็ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้กันเยอะมากเลยนะครับทุกคนนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีเนาะคือช่วงพักแล้วก็ เราก็ได้ยินข่าวมาแล้วว่าพ่อกอล์ฟน่าจะบวช นะครับ ก็ยังไม่ได้บอกวันเวลาที่แน่นอนนะครับแต่ครั้งนี้ ได้บอกอวันเวลาที่แน่นอนแล้วนะทุกคนเนาะนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยนะครับแมงกะบี้ก็ขอสาธุบุญนะครับอนุโมทนากับพ่อกอล์ฟพ่อน้องต้นข้าวด้วยนะครับที่จะบวชนะครับ สาธุนะครับ คือตอนนี้นะครับแมงกะบี้นะครับอยู่ที่บ้านกำแพงเพชรนะครับ ก็ไม่สบายด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการรักษาตัวอยู่ วันที่สามสิบตุลาเนี่ย ไม่รู้จะหายทันหรือเปล่านะ แต่ก็คงดีดีขึ้นแหละเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาการผมดีขึ้นครับตัวไม่ร้อนแล้วไม่อุ่นแล้วนะครับ พอวันนี้ผมไปฉีดยาเข็มที่สองมานะครับ วันนี้เมื่อช่วงบ่ายเนี่ยแมงกะบี้ไป ที่ลานกระบือไปกินข้าวก่อนแล้วก็จากนั้นก็ไปคลินิกที่เดิมแล้วก็ ให้หมอฉีดซ้ำอีกเข็มหนึ่งเพราะว่ายังไม่ดีขึ้นก็เลยได้ฉีดมาแล้วก็ได้กลับมานอนพัก ก็ตื่นขึ้นมาก็มาอาบน้ำ นะครับก็ดีขึ้นนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้หายขาดแต่เราก็กินยาไปด้วยนะครับ ก็พรุ่งนี้เท่าไหร่ละยี่สิบแปดละ มะรืนยี่สิบเก้าเดี๋ยวก็ถึงงานละอีกไม่กี่วันครับสองวันสามวัน นะครับ ก็ผมเองเนี่ยนะครับ เอ่อยังทำงานที่บ้านยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังไม่มี <coughs> รถไปด้วย มีแค่โซนิกครับมันไกลครับทุกคนนะครับคือ ถ้าผมไป ที่การเนี่ยผมก็ต้องกลับมาที่บ้านอีกซึ่งระยะทางมันไกลนะครับ มันก็ต้องใช้เวลาหลายวันไปก็หนึ่งวันเต็มละ คือก็ต้องอยู่อีกนะครับ เอ่อผมเองก็ยัง ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่เนาะนะครับ สรุปผมไม่มีรถไปนะ ถ้ามีรถยนต์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีรถรถยนต์มารับแมงกะบี้เนี่ยแมงกะบี้ก็ไปได้ แต่ว่าผมอยู่ต้องกำแพงเพชร นะครับจะมี เอฟ ซี คนไหนที่จะมารับ ไปงาน บวชพ่อกอฟบ้าง คือมันก็ต้องมารับผมแล้วก็มาส่งผมที่บ้านด้วยนะเพราะผมไม่มีรถกลับ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใคร มารับก็ไม่เป็นไรก็คือเราก็ไม่ได้ไป แล้วก็ทำคลิปอนุโมทนาบุญอยู่ที่บ้านเพราะว่าไปไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่างานของผมยังไม่แล้วเสร็จเลยเพราะผมเพิ่งกลับมานะครับกลับมาแล้วผมก็ป่วย นะครับว่าจะพาแม่ไปหาหมอดันป่วยซะเองแม่ผมก็หายไปแล้ว <laughs> แม่ผมหายไข้ไปแล้วครับแต่ผมน่ะเป็นนะครับ อ่า ก็โอเคผมก็รักษา ตัวอยู่นะครับโดนฉีดยาไปสองเข็มแล้วก็กินยาตามที่หมอบอก นะครับ ก็โอเคนะ น้ำผมก็กินไม่ใช่น้ำเย็นนะครับก็เป็นน้ำขวดธรรมดานะครับ ก็การจัดงานนะครับย่านีก็บอกแล้วว่า จัดงานแบบเรียบง่าย นะครับ ออยู่ในช่วงของการไว้อะไรด้วย นะครับ ก็คือ โกนหัวแล้วก็บวชเลยนะทุกคนนะอันนี้คือเรียบง่ายมากเลยนะทุกคนนะเนี่ย ปลงผมแล้วก็ นำนาคเข้าโบสถ์เลย นะครับ ถ้าเป็นประเพณีแถวบ้านผมเนี่ยยังนะครับ โกนผมปลงผมก็ต้องมาแหล่ขวัญนาคอีก กว่าจะได้บวชก็อีกวันหนึ่ง นะครับ อ่า ก็ อันนี้คือว่าสุดยอดมากปลงผมแล้ว นำนาคเข้าโบสถ์เลยไม่ต้องมีพิธีอะไรมากมาย นะครับก็ถือว่าเป็นวิธีที่เรียบง่ายนะครับ ดีใจครับที่จะได้เห็นพ่อก๊อฟห่มผ้าเหลือง นะครับให้กับคุณแม่หรือคุณย่านี นะครับลูกชายของคุณย่านีเนาะ พ่อของน้องต้นข้าว นะครับจริงๆแมงกะบี้อยากไปนะ นะครับอยากไปมากๆครับแต่ว่าผมไม่มีรถด้วย นะครับ รถที่จะสะดวกไปก็น่าจะเป็นรถยนต์นะรถมอเตอร์ไซค์ไม่สะดวกเลยนะครับทุกท่าน ก็รอดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผมทำคลิปนี้ไปนะจะมี เอฟ ซี ท่านไหนที่ อยากจะร่วมทำบุญคำว่าทำบุญในที่นี้หมายถึง ทำบุญคือสละเวลา นะครับ คือเอารถมารับผมนี่คือคุณก็ได้บุญแล้ว นะครับแล้วผมเนี่ยไปร่วมงานพ่อก๊อฟคุณก็ได้บุญด้วย นะครับเพราะว่ารับผมไปผมก็เป็นช่องไลฟ์สด ทำคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ดูกันทั่วประเทศนะครับ ผมเองก็ไม่รู้ว่าไลฟ์สดได้หรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะไลฟ์ได้มั้งครับ คิดว่า คิดว่าน่าน่าจะไลฟ์ได้ถ้าถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็ทำคลิปเอา นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางครอบครัวของย่านีนะว่า จะให้เป็นแบบไหน นะครับถ้าไลฟ์สดได้ก็ไลฟ์ถ้าไลฟ์ไม่ได้ก็ถ่ายคลิปเอา นะครับประมาณนี้เนาะ อ่า หลักๆไลฟ์สดมันก็ ถ้าเกิดไลฟ์ไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็อยากไปร่วมงานต่อให้ไม่มีการถ่ายคลิปผมก็ไปร่วม นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอุปสรรคอยู่ที่ว่าผมอยู่ที่กำแพงเพชรไม่มีรถไป นะครับก็ต้องพึ่งพา เอฟ ซี แหละเนาะถ้า เอฟ ซี ไม่สะดวกก็ไม่เป็นไม่เป็นไรเนาะ นะครับขอท่านที่สะดวกที่มารับผมได้มารับมาส่งผมได้นะ ก็จริงๆพิธีการมันก็คือทำช่วงเช้าใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วก็โอเคผมก็กลับได้ นะครับ คือนำนาคเข้าโบสถ์ปุ๊บพอบวชเป็นพระเสร็จ ก็ นาคออกจากโบสถ์แล้วก็ใส่บาตรกันใส่ธูปใส่เทียนใส่เงิน ในย่ามนะครับพระบวชใหม่ นะครับ พอเสร็จพิธีเราก็กลับได้ นะครับ ก็เวลาทั้งหมดน่าจะประมาณครึ่งวัน นะครับน่าจะแล้วเสร็จในประมาณครึ่งวันนะครับทุกคนแต่ว่าการบวช การบวชพระเนี่ยในโบสถ์นานเขาสวดนาน นะครับก็ตีไปว่านู่นแหละ อ่าพอดีแหละพระออกมาก็ฉันเพลนะ นะครับน่าจะน่าจะทันนิมนต์ฉันเพลด้วย นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ นะครับ แต่ก็ชื่นชมนะครับ ทางครอบครัว ย่านีเนาะเพราะว่าเป็นการบวชที่เรียบง่ายมากนะครับไม่ต้องจัดงานอะไรให้ใหญ่โต นะครับไม่ต้องเสียเงินเยอะมากมายนะครับโกนหัวเข้าวัดได้เลย นะครับแล้วก็มี เอฟ ซี ของน้องต้นข้าว ทุกสารทิศมาร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ ดีใจครับที่ ได้ข่าวว่าพ่อก๊อฟจะบวชนะครับ หากบุญกุศลของลูกมีจริงนะครับขอให้มีคน ช่วยพาแมงกะบี้ ไปงานบวชพ่อก๊อฟด้วยนะครับ จริงๆอ่ะผมอยากไปนะขาดช่องแมงกะบี้ไปก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างหนึ่งเนาะ นะครับสาธุขอให้ ผมได้ไป อธิษฐานขอให้ผมได้ไปใครสักคนหนึ่งพาผมไปนะครับ อืม ตอนนี้ผมก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะครับดูหน้าตาผมเนาะก็ดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้นกว่าเมื่อเช้า เมื่อเช้านี้ <laughs> ไม่ได้เรื่องเลยนะครับทุกคนนะครับยังไม่ได้เรื่องเลยนะครับก็เลยตัดสินใจ ไปฉีดยาเข็มที่สอง ยอมเสียเงิน นะครับวันนี้ก็เสียไปประมาณ เกือบสามร้อยนะครับก็ ซื้อ ผมก็ได้ซื้อแมสมา นี่ ครับ ผมซื้อแมสมาแล้วนะครับเพราะว่า ต่อไปนี้เวลาใครใส่ในการขับรถมอเตอร์ไซค์ผมจะใส่แมสนะครับเพราะว่าฝุ่นเยอะ นะครับ ฝุ่นละอองมันเยอะครับ อันนี้เป็นแมสอนามัยนะครับ อืม ผมจะแกะออกมานะครับแล้วก็จะใส่ให้ เอฟ ซี ดูสักหนึ่งอันนะครับนี่ตัวนี้ นี่นะครับเป็นแมสสีขาวนะครับ อืม เดี๋ยวนะอ๋อ นี่ใส่อย่างนี้ปึ๊บ โอเคก็หายใจออกอยู่นะครับ ป้องกันตัวเองไว้นะทุกคนเนาะเพราะว่า ฝุ่นละอองมันก่อให้เกิดเชื้อโรค ทำให้ร่างกายเราอ่อนแอได้ อย่างน้อยก็มีผ้ากรองอากาศ การใส่หมวกกันน็อก ไม่สามารถที่จะกรองได้เพราะมันมีลมใต้ใต้คางอีกเข้ามานะครับช่วงนี้ ทำถนนเยอะมีฝุ่นมีอะไรเยอะแยะไปหมด สิ่งนี้ช่วยได้ นะครับ โอเคครับแมสที่มันก็ใช้ได้หลายๆอันนะเนาะนะครับขอให้เป็นแมสนะครับคืออันนี้ก็คือใส่ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้งไป นะครับ นี่ก็โอเคนะทุกคนนะใส่แมส นี่ครับ เราก็ต้องรักษาตัวเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราป่วยเราไม่อยากป่วย เพราะผมก็รู้แล้วว่าผมป่วยเพราะอะไรเพราะอากาศนี่แหละ อากาศมันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ฝุ่นเยอะอะไรเยอะ นะครับ เราไม่ไม่ใส่เราไม่ใส่อันนี้เลยนะ คือการขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกท้องถนนน่ะมันได้ทั้งควันพิษ มันได้ทั้งฝุ่น นะครับหลายๆอย่างนะทุกคนนะมันได้กลิ่นได้โอ้หลายอย่าง นะครับไม่เหมือนนั่งในรถยนต์นะครับมันจะมีแอร์ มันจะมีการฟอกอากาศอยู่แล้วนะครับ อืม มันจะมีการฟอกอากาศอยู่แล้วเพราะฉะนั้น การใส่แมสนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์จะดีดีที่สุดนะครับ ผมก็ป้องกันตัวเองเนาะทุกคนเนาะ ก็ อยากไปนะงานบวชพ่อก๊อฟนะครับตามนี้นะครับ ใครจะอาสามารับมาส่งแมงกะบี้ก็คอมเมนต์มานะครับอยากไปจริงๆแต่ถ้ามันไม่มีจริงๆไม่มีใครมารับมาส่งก็ ทำคลิป อนุโมทนาบุญอยู่ที่บ้าน นะครับ โอเคทุกคนนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวมากนะครับก็แมงกะบี้ก็จะได้นอนพักผ่อนเนาะ นะครับก่อนนอนก็จะมีไลฟ์พูดคุยสักหนึ่งชั่วโมง ได้คุยกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ